Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สมมติเนี่ย
Happy birthday, Daddy.
รักแดดดีไหม
รักครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
มีความสุขมากๆเลยครับ
แล้วไงต่อ รักแค่ไหนมากแค่ไหน รักมากแค่ไหน
รักแค่นี้นิดเดี
จริงเหรอ
ยว นิดเดียว
คิสแดดดี้ยังส่งจูบให้แดดดี้ยัง
รักเท่านี้
รักเท่านี้เหรอ เท่านี้ของน้องวอคือเต็มหัวใจใช่ปะ
หัวใจเลย
โอ้โห
เท่านี้เท่านี้เดียว
แค่นี้ นี่ก็หัวใจใช่ไหมครับ หัวใจ Happy Birthday ครับ Daddy ฮะ Happy Birthday ครับ Daddy